วันนี้ทำอาหารฝรั่งแบบลูกครึ่งทุกคน อันนี้ใส่น้ำมันลงไปก่อนทุกคน กระทะร้อนแล้วก็โยนกระเทียมลงไปทุกคน ผัดกระเทียมให้หอม อันนี้เป็นอาหารฝรั่งแบบลูกครึ่งอ่ะทุกคน ครึ่งผีครึ่งคน ครึ่งผีครึ่งคนทุกคนก็ใส่หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่ หั่นละเอียดหน่อยทุกคน แล้วมันก็หอม ผัดหอมให้มันสุกสักหน่อยหนึ่งทุกคน นี่แล้วก็ใส่พระลงไป ทีนี้พระชั่วมาก บางคนบางคน บางองค์บางองค์เอาไปผัดจะเลย แครอทแครอทแล้วก็ใส่เนยลงไปด้วย แล้วมันหอมมากทุกคนลงพอเนยลงแล้วมันกระทบกับหัวหอมเลยหอมหอมใหญ่นะ หอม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  ทุกคนอย่าเครียดมากเลยหัวเราะใช่ไหมทุกคนนะพี่หัวเราะทุกวันทุกคนตอนนี้ก็เริ่มกินยาแล้วหมอบอกว่าทำท่าจะบ้าแล้ว <laughs> อันนี้ใส่หมูสับลงไปทุกคน ใส่หมูสับผัดลงไปทุกคน พี่จะทำ พี่จะชำพี่จะชำไปแล้วทุกคน เริ่มแล้ว จะทำผัดไปทำลาซานญ่าแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะแบ่งไว้ทำกินกับสปาเกตตี้ทุกคนซอสมะเขือเทศ ง่ายๆ ทุกคนทำง่ายๆไม่ยาก <laughs> ง่ายๆ ไม่ยากเลยทุกคน เติมน้ำลงไปแตะนึงทุกคนมันแห้งเกิน ให้หมูมันสุก แล้วก็หมูมันจะได้ไม่เป็นก้อนแข็งทุกคน เติมน้ำลงไปนิดนึง วันนี้พูดภาษากลางนะทุกคนนะ แบบวันนี้เราทำอาหารฝรั่งไงเราก็พูดภาษากลางทุกคน เนี่ย แล้วก็มีมะเขือเทศอยู่นิดนึงก็ใส่ลงไปด้วยทุกคน ก็พริกไทย มะเขือเทศอ่ะทุกคนเราเดี๋ยวเราใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปด้วย แล้วก็เนี่ยมะเขือเทศมันมีอยู่แล้วก็ใส่ลงไปด้วยทุกคน แล้วก็เนี่ยสไตล์ไทยทุกคนฝรั่งก็ไม่ใส่น้ำตาลไง เราใส่นิดนึงทุกคน ใส่นิดนึงปลาแรมปลาแรม นิดนึง เพราะพี่ก็ไม่ได้กินคนเดียวลูกกินด้วย แล้วก็เผื่อเพื่อนด้วยทุกคน แล้วก็ผัดให้สุก ตอนนี้หอมมากเลยทุกคนพอพริกไทยลงไปมันจะหอมมากเลย ทุกคนมาอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เนี่ยพี่ทำให้กินพี่แบ่งไป พี่ไม่ได้ <laughs> กินหมดหรอกทุกคนที่ทำเยอะคือทำแล้วก็แบ่งเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานนี่ก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปทุกคน จะใส่ลงอะไรลงไปก็ได้ทุกคนเราทำกินเองตำรวจไม่จับ เออ ใครจะว่าใส่นู่นทำไมไม่ใส่นู่นมาใส่นี่ทำบ้านมึงบ้านกูใส่แบบเนี้ย <laughs> กูก็ใส่ของกูแบบเนี้ยมึงจะใส่อะไรก็เรื่องของมึงเออสูตรไม่ตายตัวทุกคนกับข้าวอ่ะมันอยู่ที่เราชอบ บางทีคุณใส่แบบนั้นคุณก็ชอบของคุณแต่ฉันไม่ชอบฉันใส่แบบนี้คุณก็ไม่ชอบก็เรื่องของมึง เออเพราะแบบนี้ทุกคน เอาตามที่เราชอบทุกคน แล้วก็อันนี้มันเป็นซอสที่พี่ทำมาแล้วสำเร็จซอสสำหรับไว้ทำพิซซ่าทุกคนใส่ลงไปหอมๆมีครบทุกอย่างทุกคน เพราะว่ามีผัวฝรั่งผัวเยอะ ผัวเป็นร้อยทุกคน คือถ้าเขาด่าร้อยคุยพี่ไม่โกรธแล้ว